พลังประชารัฐใต้โวยลั่นกระแสไม่ตกฝาดหนึ่งร้อยห้าสิบสสได้แน่ชูตู่บริหารสองปีส่งไม้ต่อป้อม ลงยันกระแสพรรคพลังประชารัฐไม่ตกตั้งเป้าเลือกกวาดหนึ่งร้อยห้าสิบสสมั่นใจปมบิ๊กตู่อยู่สองปีไม่ใช่ปัญหาชูบิ๊กป้อมรับไม้ต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหกห้านายลงบุญสวยขวัญสสนครศรีธรรมราชและ กรรมการบริหารพรรคพลังพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมเลือกตั้งว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ต่างจากพรรคอื่นๆที่เคลื่อนไหวกันคึกคักแต่ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครเรียกว่าซุ่มซ้อมมีการจัดเตรียมโครงสร้างลงพื้นที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องสสย้ายเข้ามาหรือออกจากพรรคเป็นเรื่องธรรมชาติยืนยันว่าพรรคมีคนสมัครเข้าจนล้น สำหรับกระแสพรรคที่มองว่าตกต่ำนั้นเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปเองและเชื่อไปเอง คนอาจจะเบื่อบ้างเพราะอยู่มานานแต่คนที่ชอบก็มีทั้งนโยบายเชิงสวัสดิการโครงการประชารัฐประชาชนขานรับและยังสนับสนุนโดยคนใต้ยังเชื่อมั่นนะครับศรัทธาพรรค เพราะรักใครรักจริงและรักสถาบันและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเด่นชัดในเรื่องนี้จึงเป็นที่นิยมศรัทธาของชาวใต้ทั้งนี้พรรคพร้อมส่งผู้สมัครสสครบห้าร้อยคนเราไม่ได้มึนงง สับสนอย่างที่วิพากษ์วิจารณ์กันและเป้าหมายของพรรคยังไม่เปลี่ยนแปลงคือสสภาคใต้ยี่สิบคนและทั่วประเทศจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนที่เรานิ่งเงียบอย่าคิดว่าไม่ทำอะไรเราทำแต่ยังไม่เปิดเผยเพราะยังไม่เป็นมติกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคทำสิ่งเหล่านี้กันอยู่ ผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประยุทธ์และนายกจะเป็นนายกได้อีกแค่สองปีนายลงกล่าวว่าเรากำลังพัฒนาให้เป็นพรรคต่อเนื่องไม่ใช่ผูกติดกับพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ได้สองปีอีกสองปีหลังต้องมีตัวแทนขึ้นมาให้พรรคมีความต่อเนื่องมีกลไกที่อธิบายได้หมดที่ลุงตู่สู่ลุงป้อมก็ได้ไม่ได้เป็นปัญหาในการรับช่วงทางการเมืองภายใต้การเลือกตั้งของประชาชนนายรงกล่าวว่าเราต้องอธิบายให้ประชาชนเห็นว่าเราพร้อมบริหารประเทศในระบอบประชาธิปไตยซึ่งสองปีของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นปัญหาอาจมีการวิเคราะห์ตีความกันว่าพลังประชารัฐไปไม่ได้ แต่ผู้ออกเสียงเลือกตั้งอาจเห็นว่าสองปีหลังจากนี้บริหารให้ประเทศเดินหน้า หลังจากนั้นก็ผ่องถ่ายไปสู่คนอื่นตามรัฐธรรมนูญไม่เป็นปัญหาเรื่องเหล่านี้ในพรรคเตรียมหารือเพื่อสร้างความเข้าใจทำเป็นนโยบายต่อไป ก็เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่มีกระแสข่าวออกมาก็ตอนนี้ก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะครับหลายๆพรรคก็ทำการที่จะถึงข่าวที่อีกปีหน้านะครับก็คงจะต้องมีการหมดนะครับก็คือครบสี่ปีก็ต้องทำการเลือกตั้งกันใหม่ก็ต้องมางัดคุกกลยุทธ์กันนะครับกับใครชอบพรรคไหนอะไรพรรคไหนก็เลือกกันพรรคนั้นเชียร์กันพรรคนั้นก็อยู่ที่แต่อย่างที่บอกนะครับว่าชอบพรรคไหนเลือกพรรคไหนสามารถเลือกได้นะครับเราเห็นต่างได้แต่อย่าทะเลาะกันนะครับและเราตรงเรียกว่ารับนะครับในคำตัดสินนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเลือกพรรคไหนก็หลังจากที่ต้องการต้อง หมดวาระและครบสี่ปีแล้วนะครับแล้วทำการเลือกการตั้งกันใหม่ก็ใครชอบใครรักใครชอบใครรักพรรคไหนเลือกพรรคเลือกกันได้เลยครับเป็นสิทธิของเราเพราะเป็นประชาธิปไตยที่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใครเข้ามาเมื่อเลือกเข้ามาแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เลือกก็มีอะไรจะมาอัปเดตมีอะไรความคืบหน้าของข่าวจะมาอัปเดตให้ฟังต่อไปครับ